สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับวันนี้พบกับผมวุฒินันท์จันมาครับ ท่านผู้ชมครับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับในเรื่องของโควิดก็ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้คือการฉีดวัคซีนในเด็กนะครับความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนในเด็กนะฮะของจันทบุรีเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
เชื้อโควิดตอนนี้เนี่ยที่เรารู้จักกันว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะมีอาการไม่รุนแรงเนี่ยนะคะแต่ว่ามันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะแล้วเด็กเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสำคัญ
ครับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มที่ตั้งแต่เริ่มแรกมายุคสมัยแรกๆที่เราฉีดวัคซีนกันมาเนี่ยเราก็เริ่มที่ผู้ใหญ่
ครับ อืม
เริ่มที่กลุ่ม 608 อายุ
ครับ
60 ปีขึ้นไปมีโรคประจำตัวแล้วก็คนท้องส่วนเด็กเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการฉีดเพราะฉะนั้นช่วงนี้เด็กๆเนี่ย บอกได้เลยว่าติดเชื้อเยอะมากกว่า สายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาด้วยนะคะตอนนี้เราจะพบว่ามีคนไข้เด็กเนี่ยมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าอาการเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงมากนักนะคะเด็กที่มีความประสงค์จะฉีดเนี่ยนะคะเราฉีดไปได้ ก็ยังไม่ถึงครึ่งด้วยค่ะตอนนี้ซึ่งเราก็กำลังเร่งรัดการฉีดกันอยู่นะคะตอนนี้มีทั้งแบบ ไปฉีดให้ที่โรงเรียนหรือว่านะเข้ามาฉีดที่ศูนย์วัคซีนของเราก็มีนะคะ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดมาว่าเด็กเนี่ยควรจะเป็นวัคซีนตัวนี้นะคะเป็นไฟเซอร์ฝาสีส้มค่ะท่านผู้ปกครองคนไหนไม่ค่อยสบายใจที่จะเลือกวัคซีน mRNA ให้ลูกหลานเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเลือกฉีดเป็นวัคซีนซีโนแวคได้อันนี้เป็นสูตรที่กระทรวงเนี่ยรับรองนะคะแต่สำหรับสูตรอื่นก็หมอก็เห็น มีข่าวมีฉีดกันนะคะแต่ว่าต้องพูดถึงว่าที่เป็นมาตรฐานที่กระทรวงรับรองดีกว่าแล้วก็โรงพยาบาลเราก็สังกัดในกระทรวงสาธารณสุขเราก็ต้องทำไปตามแบบแผนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าโอมิครอนเนี่ยมันติดง่ายแต่ว่าอาการเนี่ยมันไม่รุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องในเมื่อมันติดและแพร่กระจายไปเป็นวงกว้างมากแล้วนะคะตอนนี้
อืม ครับ
เมื่อไหร่ที่
ครับ
เจอว่าผล ATK เป็นบวก ไม่ต้อง confirm ไม่ต้อง ตรวจซ้ำด้วย PCR แล้ว
อ
นะคะ
ื ม
ใช้เราจะนับว่าเคสพวกนี้ก็ถือว่าต้องรักษาเลยแล้วก็จ่ายยารักษาให้เลยเราก็จะมีการรักษาแบบผู้ป่วยนอกนะคะก็คือมีคุณหมอคัดกรองตรวจดูมีพยาบาลซักประวัติคุณหมอคอยคัดกรองดูซิแล้วคุณหมอก็จะจ่ายยาให้บางคนอาจจะมีแค่อาการไอก็รับแต่เฉพาะยาแก้ไอไป
ครับ อ๋อ
บางคนมีไข้มีเจ็บคอคือให้ยาตามที่จำเป็น แล้วใครที่จำเป็นต้องได้ฟาวิพิราเวียก็รับฟาวิพิราเวียกลับบ้านคือเราจะพิจารณาเป็นรายที่จริงถึงจะเป็นคนไข้ในเนี่ยเราก็รักษาแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเผื่อหากว่าเป็นระบบเจอแจกจบเนี่ยเราถือว่าเป็นคนไข้นอกไม่ต้องวัด
อืม อืม ครับ
ออกซิเจน sat ไม่ต้องวัดความเข้มข้นออกซิเจนไม่ต้องส่งอุณหภูมิกลับบ้านเลยเหมือนเราเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละค่ะแล้วพอ 48 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีการ
อืม ครับ อืม
โทรไปประเมินอาการเรียกว่า follow up ติดตามว่าอาการเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ วันนี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณหมอครับแล้วคงได้รบกวนในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วนะครับผมกับคุณหมอครับขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ